ชวนเพื่อนๆมากินมะเขือเทศ อันนี้เป็นอาหารว่างหรือเป็นอาหารมื้อเย็นก็ได้แล้วแต่นะคะ มื้อเย็นก็จะกินแตงกวาแตงร้านนะปอกเปลือกแล้วก็มากินคู่กับนี้ แต่วันนี้เราก็จะมากินเฉพาะมะเขือเทศ อย่างเดียวนะคะ ล้างทำความสะอาดแช่ตู้เย็นออกมากรอบ อร่อยมากค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ชอบมีเกลือด้วยนะคะ เอาเกลือโรยแต่วันนี้เราก็จะมีจิ้มเกลือด้วยแล้วก็กินเปล่าๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนชอบกินนะ <laughs> อร่อยแทนอาหารได้มื้อหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนกินเยอะมากไม่ได้ค่ะ ต้องมีอะไรรองท้องก่อนค่อยมากินนะคะ แต่นี้เราก็มีอาหารรองท้องแล้วเราก็มากินค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศเป็นอะไรที่อร่อยมีประโยชน์มากนะคะกรอบหวานอร่อยหรือเราจะชอบจิ้มเกลือก็ได้ เกลือนี้ก็เป็นเกลือพริกเนาะ จะออกหวานนิดหน่อยอร่อยจริงๆค่ะทุกคนสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะ มื้อเย็นมะเขือเทศกับแตงกวา แตงกวาลูกยาวๆใหญ่ๆอะเนาะ แตงร้านเขาเรียกแตงร้านเอามาปอกแล้วก็กิน เพราะว่าสองอย่างจะมีน้ำเนาะ ช่วยคุมน้ำหนักได้ มื้อเย็นแตงร้านหนึ่งลูก มะเขือเทศหนึ่งลูก อันนี้ซื้อมาจากโครงการหลวง ราคาก็จะสูงนิดนึงแต่คุณภาพเยี่ยม เพื่อนจริงๆกินบ่อยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิป <laughs> ช่วงนี้ มันยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะน่าสักเท่าไหร่อร่อยจริงๆค่ะทุกคน ไม่จิ้มเกลือก็ได้นะก็จะมีใครหลายคนที่ชอบนะเพื่อนๆมะเขือเทศอร่อยจริงเพื่อน เปรี้ยวนิด หวานนิด นิดจริงๆ อร่อย มีไฟเบอร์สูง มากินนะคะ มีประโยชน์ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะเพื่อนๆ คลิปยาวแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ มะเขือเทศมีประโยชน์ อร่อยค่ะ